ต่อมเผือกสั่น ใครกัน ดาราดังสองคน ท้องใกล้คลอด แต่ไม่มีใครรู้ เล่นเอาต่อมเผือกสั่นระริกกันทั้งประเทศหลังจากแองจี้โปรดิวเซอร์สาวสุดแซ่บแห่งรายการข่าวใส่ไข่ เปิดหม้อเผือกเรื่องใหม่ของวงการว่าด้วยเรื่องมีดาราสาวชื่อดังระดับที่เอ่ยชื่อต้องรู้จักกันทั้งประเทศสองคนกำลังตั้งท้องแต่ไม่มีใครรู้ โดยให้ข้อมูลมาว่าคนแรกนั้นอายุอานาม และวัยใกล้เคียงกับมดดำคชาภาเป็นนักแสดงอิสระมีผลงานออกหน้าจอแทบทุกวันแต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอท้องแก่ใกล้คลอดเต็มที่แล้ว ส่วนอีกรายเป็นดาราสาวรุ่นเด็กมีความสามารถหลากหลาย ท้องแก่ใกล้คลอดเช่นกัน แต่ยังไม่มีใครทราบว่าท้อง คำใบ้แบบเต็มๆขนาดนี้เล่นเอามดดำคชาภาถึงกับอยากรู้จนไม่เป็นอันทำงานเลยทีเดียว ส่วนสองสาวจะเป็นใคร เอาเป็นว่าชาวเน็ตต้องไปตามเผือกกันเองนะจ๊ะ